เจอกับน้องเอนะคะคลิปนี้เอา Civic FC มาฝากคันนี้บอกเลยว่า หนึ่งจุดแปด E ในราคา Eco Car ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถ้าไปออกป้ายแดงได้รถเล็ก แต่ถ้ามาออกมือสองบอกเลยได้รถใหญ่ไปครับคันนี้นะคะกรุงเทพสุราษฎร์แค่ปากซอยค่ะที่สำคัญประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวได้เลยเอาไปเลยดอกเบี้ยสองบาทว่านะคะออกได้ทุกอาชีพมาเลกันเลยค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเซเวเสรีไทยรถสวยอีกเช่นเคยค่ะเจอน้องเอคลิปไม่บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาสักคลิปนะคะวันนี้จัดรถเด็ดโดนใจไม้รถในฝันของไก่หลายๆคนไม่ว่าที่ยิ่งหรือชายนะคะรุ่นนี้ชอบกันทุกคนรับรองเพราะว่าทางรูปทรงภายนอกและก็ภายในมันรูร่าที่สำคัญเครื่องพันแปดความเร็วความแรงการส่วนตัว ยกอายเขาเลยนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ สเปครถ หนึ่งจุดแปด อี ลูกค้านะคะได้ได้มั่งคันนี้ออปชั่นเยอะตามที่น้องเอแจ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งได้กลองลั่งนะคะแล้วก็สำหรับ คันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าราคาสูง ของเรานะคะประหยัดเงินประมาณสามแสนว่าถึงสี่แสนนะคะ รวมดอกเบี้ยเลวก็ยังไม่เท้าป้ายแดงนะคะประวัติดีจะเต็มฝีดาวได้เลยดอกเบี้ยสองบาทว่านะคะผ่อนยาวๆได้ถึงเจ็ดปีเลือกได้เลยนะคะออกได้ทุกอาชีพ มาแลกกันเลยลูกค้าในส่วนของซี่รถนะคะคันนี้ได้ในส่วนของซี่เท่าเดิมโรงงานนะคะ ชมหน้ากันนี่เลยนะคะกระจังหน้าโครเมียมหรือใครอยากได้นะคะออกคันนี้ไปไปแต่งให้เป็น จี เค ง่ายมากทุกคนทำมาแล้วนะคะเออรีวิวจากคนใช้ซีวิกจริงนะคะ ข้องหน่วย หนึ่งจุดแปด อี เหมือนกันตอนนี้แปลงมา จี เค แล้วค่ะชมหน้าด้านล่างนะคะเพิ่มไม่กี่บาทเราไม่ต้องซื้อกันล้านว่าลูกค้าห้าเส้นแต่ขับบนนุ่นนะคะเหมือนเผือนค่ะเออถ้าใครไม่เละไปในบอกเลยวะไม่รู้ว่ารุ่นไหนซีวิกมันแต่งง่ายนะคะ เอาไปแปลงโฉมนิดเดียวสร้างกล้องซุ่นได้เลยกันชนหน้าสเกิร์ตลั่งสปอยเลอร์ลั่ง แต่งได้เลยอยากแค่ปีในโฉมไม่ล่าสุดทำได้ลูกค้าเออนะคะถ้าเราเป็นเราไม่ต้องเสียตังค์มากผ่อนถูกปีสองพันยี่สิบห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันลูกค้าสภาพรถเดิมๆรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ไอรถน้องเอว่างเยียวได้มาจอดนะคะข่าวซูนนะคะเช็คซูนเช็คเปลี่ยนท้ายกองเลี้ยวเปลี่ยนท้ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ นี่เลยก้อนส่งมอบ ล้างสปาหาอย่างห้อมแล้วก็ทำไรให้มั่งค่ะลูกค้า ไล่มาเลยรอบขั้นนะคะนี่ ไฟเลี้ยวมีมาตรงนี้กันนะคะแล้วก็ในส่วนของยางนะคะเป็นยางไม่พร้อมใช้งานค่ะ นี่ค่ะ ยางปีในเดี๋ยวหนูเอเหล็กก่อนหยิบซ้ำนะคะดอกยางหน้าหน้านะคะลูกค้าวิ่งได้ยาวๆแล้วในส่วนของนะคะกระจก ฟิล์มนะคะเดิมโรงงาน สภาพฟิล์มก็คือนี่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างสวยเดิม ไล่มารอบคันนะคะ ก็ในส่วนของนะคะซีวิก ข้อดีของเขานะคะมีปุ่ม smart keyless เราถือกุญแจในมือถ้าเอามาถือข้องมารึงรังมาถึงลวงปุ๊บปลดล็อกให้ทันทีเข้ารถได้เลย ไล่มารอบคันค่ะลูกค้า ในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะจะเติมเก้าห้าก็ได้ อี ยี่สิบก็ได้นะคะเติมได้เก้าหนึ่ง เก้าห้าแต่ข้อน้องเอเติมเก้าห้าเพราะว่า อ่าช่างบอกว่าช่างเซ่ได้บอกว่ามันมีกำลังฉีดอะไรดีว่าห้องเครื่องไรนะคะมันจะเร่งว่านะคะเลียเต้นะคะเคยถ้านานๆเราเดินทางไกลสักที่หนึ่งไม่อยากเติมมันแพง อี ยี่สิบก็ได้แต่เราอย่าเติมบ่อยนะคะ ไหลมารอบคันค่ะลูกค้านี่ สวยงามและ รูปทรงโฉบเฉี่ยวไฟก็คือเป็นเอกลักษณ์ของซีวิค มาแต่ได้ก็ไม่พอลูกค้าจอดแป๊บเดียวไม่เกินสามวันบอกเลย ไม่ทันได้รีวิวบางทีติดจองแต่อยู่พอเข้าสต็อกปุ๊บนะคะคันนี้ยังว่างนะคะใครสนใจก็โทรหาน้องเอได้นะคะที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะคะคุยง่ายใจดี กรองนะคะมีให้เรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะปีสองพันยี่สิบเรียกได้ว่าได้รถปีใหม่ราคาถูกนะคะตอนน้องเอซื้อนะคะสองปีที่เลวหกเส้นว่านะ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เส้นว่ายานะคะบอกว่าเลยราคาอยากได้สักคันนะคะถ้ามีที่จอดแต่ตอนนี้หน้าบ้านไม่ไหวแล้ว ไล่มารอบคันค่ะใครเลรถไม่เป็นนะคะลูกค้า เลตามน้องเอคลิปนี้ได้เลย จมน้ำมาไม้พลิกคว่ำน้ำท่วมไม้นะคะ รถยอมแมวไม้กลัวไม่ไม้ ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยลูกค้าเสรีไทยรถสวยนะคะไม่ค่ายรถแบบนี้นะคะค่ายแต่รถเกรดเอ ขัดไม้ทุกคันนะคะ ขัดรถวิ่งน้อยใช้งานน้อยสภาพเดิมจนนักที่ความน้ำท่วมไม่เอามาค่ายแก็บซี่มาต่างเทพไม่เอามาค่ายน้องเอเป็นเซลล์ที่นี่มาเกือบสิบปีบอกเลยวะ ที่เห็นในสต็อกรถข้าวนะคะก็มีร่องรอยขีดข่วนหรือไม่ก็โดนมุมนี้อิดข้างในอิดนั่นแหละคือรถของเรานะคะเก็บงานให้เรียบร้อย บางคันไม่ต้องเก็บอะไรเลยลูกค้า เล่รถไม่เป็นก็เล่ตามน้องเอได้หรือใครมีทีมงานเป็นช่าง มีเพื่อนเป็นช่างพามาได้เลยนะคะพามาเล่ได้ แต่ถ้าว่าลูกค้าออนไลน์นะคะอยากจะดูเบื้องต้นก็เล่ตามน้องเอคลิปนี้ได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะจากโรงงานเวลาก็ประกอบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับด้านในนะคะ ก็จะโค้งตรงนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีบิดคว่ำแล้วก็ยางครอบยางครอบประตูนะคะปั๊มจากโรงงาน นี่เลย อ่ะมาเลยด้านล่างโตหัวนอตค่ะหัวนอต สักนิดหนึ่งนะคะหัวนอตไม่มีรอยขยับค่ะเดิมๆแน่นอนค่ะลูกค้า ซื้อรถกับเสรีไทยเอาไว้บายใจทั้งสองควายนะคะ นี่เลยเราค่ายรถสวย บอกโตนะคะลูกค้าเขาว่าแนะนำเพื่อนมานะคะถ้าเราค่ายรถไม่ดีไปนะคะชื่อเสียงออกไปมันไม่ดีนะคะนี่เราค่ายรถดีลูกค้าเขาก็บอกเพื่อนมานะคะออกได้ทุกจังหวัดที่สำคัญคนเอออกไงออกได้ทุกจังหวัดเลย นี่นะคะด้านล่างเม็ดอากระเรียงตัวกลมสวยนี่ประกอบของโรงงานส่งเพนนะคะโค้งตรงกัน ไปด้านซ้ายต่อเลยค่ะลูกค้า เข้ามาสามคันนะคะสเปคนี้ รถกำลังทยอยล้างสปาให้นะคะใครสนใจก็ทักน้องเอให้เร็วไวๆเลยค่ะ ประวัติดีจะเต็มฟรีดาวได้เลยนะคะนี่ด้านซ้ายนะคะ เม็ดอาร์คสวยกิฟค่ะเรียงเป็นแถวไม่มีบิดเบี้ยว นี่ค่ะ หัวนอดนะคะหัวนอด จุกบ้านนะคะพิสูจน์ได้ให้เล่ได้จริงนะคะไม่มีมอกเม็ดค่ะ ลูกค้าอยากเห็นจุดไหนข้อรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรตรงที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปดข้อรูปเพิ่มเติมข้อรูปหัวนอดข้อวิดีโอหรือเปิดกล้องเล่ได้เลยค่ะลูกค้าไม่เล็กนะคะเครื่องไม่เล็กกัตรี เรียกได้ว่าตรงกันหมดนะคะนี่ หัวนอดไม่มีรอยขยับสักตัวหนึ่ง คุมแน่นอนกับคันนี้ ห้าแสนว่าบาทเหมือนที่น้องเอบอกถ้าไปซื้อรถป้ายแดงนะคะได้เครื่องปั่นซ่องได้อีโก้ค่ะ มามือร่องลูกค้าได้รถเย้ยไปเลย นี่นะคะ อักสวยเลย เดี๋ยวไปเล่ช่องเก็บสัมภาระด้านล่างนะคะว่าใส่ได้ได้บาง นี่เปิดมาด้านล่างนะคะช่องเก็บสัมภาระกว้างๆเลยสำหรับซีวิคนะคะใส่ได้เยอะเดินทางไกลนี่ใส่ไปได้เลยเปล่ากี่ลูกกี่ลูกแล้วก็ถ้าที่ไปตลาดใจกับข้าว ถาดรองน้ำตรงเนี้ยเราสั่งนกได้นะคะข้อหน่อยเอสั่งนกมาใส่เวลาเราไปซื้อของบัวเปียกได้ไปเนี้ยมันด้านหลังก็จะไม่เปียกนะคะ อุปกรณ์ติดรถมีได้ให้มั่งนี่ค่ะ แม่รงแม่แรงนะคะหลอดสเปรย์มีไม้ครบค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปเล่ภายในกันต่อนะคะลูกค้า คันนี้ได้เบาะนั่งเลยนะคะก็หน่อยได้เบาะผ้านะ หนึ่งจุดแปด อี แต่เล็กอะแต่คันนี้ได้เบาะนั่งสีดำสวยๆนี่ ดูดีเลยนะลูกค้า นี่ถ้าไม่บอก หนึ่งจุดแปด อี ไม่รู้นะคิดว่าเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล เลย เบาะสีดำนะคะ control หน้ารูร่าแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเบรกมือนะคะ เบรกมือถ้าว่าเราจอดก็ง้างขึ้นถ้าเราจะ ขับก็กดลงแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ประหยัดพลังงานนะคะพอสตาร์ทปุ๊บหน้าจอจะโชว์ไฟเขียวไฟเก้าแจ้งเตือนทันทีนะว่าตอนนี้เรื่องน้ำมันแล้วนะให้ชะลอความเร็วไว้ครับไปเมื่อเมื่อ ออปชั่นเยอะค่ะลูกค้าใครไม่อยากได้หน้าจอแบบนี้นะคะไปติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ ติดตั้งเพิ่มได้ หกพัน แปดพัน เลยแต่เราเลือกเลยนะคะ อีฝั่งเพลงที่เลนั่งกับติดกลองเพิ่มได้เลยค่ะ รับไส้วางไส้ตัวซับได้ตุ้งลมนิรภัยก็มีตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ ด้านซ้ายนะคะฟังผลครับ มาเลยเบาะลั่งกันต่อเลยค่ะ เปิดมานะคะด้านล่างมี กว้างคว้างนะคะหนังได้หลายคนสบายเลย แล้วก็มีที่ วางแขนได้ใส่แก้วได้แล้วก็อุปกรณ์แปลงไฟก็มีมาให้นะคะลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะใช้งานน้อยมากเบาะหลังตึงเปรี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ใครพลาดคันนี้น้องเอบอกเลยว่าพลาดสุดๆราคาแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะตั้งแต่ใกล้รถมาชีวิตคันนี้ถูกสุดไปเลยห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาเลยค่ะห้องเครื่องซีวิคนะคะลูกค้า ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะในส่วนของซีวิคห้องเครื่อง แวววับค่ะไม่กิ๊กหัวนอตห้องเครื่องจุดสำคัญไม่มีรอยขยับไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมาแต่อย่างใด คานด้านหน้าหัวนอตทุกตัวนะคะหัวนอตคานด้านหน้าเกลียวไม่แตก ไม่มีรอยขยับนะคะ แล้วก็อาร์คเดิมโรงงานนะคะอันนี้เป็นซีลเดิมโรงงานนะลูกค้า ไม่ได้เปกาวเรืออะไรนะคะนี่คือซีลเดิมโรงงานเลยนะคะฝ้ากระโปรงก็เดิมๆหัวนอตไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะฝ้ากระโปรงเดิมนะคะ ห้องเครื่องแบตเตอรี่เช็คให้แล้วของเลวถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องวิ่งไปเลยยาวๆหมื่นโล ที่สำคัญนะคะซีวิคหน่อยฝากไว้นิดหนึ่งนะถ้าเกิดเราต่อไฟเองเราต้อง ต่อซูนเช็คซูนนะคะเพื่อใครหยิบปลั๊กไฟต่อไฟ แอล อี ดี แปลงไรแบบนี้ต้องทำที่ซูนเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าว่าไฟไม่ตรงกันมันจะตัดระบบมันจะตัดเคยมาแล้วเคยมาแล้วนะอ่ารุ่นนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรแปลงไรไปชุนได้เลยทำได้ทุกอย่างนะคะเอียวเป็นโจมไม่โจมเกาลูกค้าแจ้งได้เลยโจมไม่ล่าสุดก็ทำได้คุมสุดๆนะคะเสือรถราคาแสนแต่ไปบบแปลงมันจีเกตัวไม่ลานว่าลูกค้าคุมนะคะ ถ้าเราเลือกรถเป็นนะคะลูกค้า คุมไม่ต้องผ่อนแพงแต่ได้รถรูเหมือนเพื่อนเพราะฉะนั้นนะคะโปรโมชั่นเดือนนี้น้องเอมีให้ในส่วนของใครที่จับจองรถกับเซลเอนะคะจอง หนึ่งพัน ค่าบัญชีบริษัทลูกค้าออนไลน์ก็จองได้คุยเอกสารดูรูปรถเพิ่มเติมถ้าโอเคจองเข้ามาได้นะคะแล้วก็เตรียมเอกสารที่บ้านน้องเอไปเซ็นฟรีให้ถึงบ้านค่ะทั่วประเทศเลยรถผ่านเลี้ยงไม่สะดวกมารับรถน้องเอมีบริการส่งแล้วก็มีในส่วนของ โปรนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้หนึ่งปีค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดรถน้ำมันหมดอะไรแบบนี้ ไม่ต้องไปโบกค่ะมีคนวิ่งช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้มีการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้หนึ่งใบเพราะฉะนั้นสนใจรถมือสองนะคะนึกถึงเสรีไทยรถสวยนึกถึงน้องเอค่ะโทรตรงได้เลยศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ